ขอต้อนรับเข้าสู่ไพรนารี ก่อนฟังคลิปนี้ ช่วยกดถูกใจ คอมเมนต์ทักทายกับไพรนารีด้วยนะคะ คนเลี้ยงผี โดยไตรโศกนริมนาน เรื่องของโชคลาภความร่ำรวย เป็นสิ่งที่ฝังแน่นอยู่ในความคิดของมนุษย์ทุกผู้ทุกนามเลยก็ว่าได้ เงินทองของมีค่าเป็นบันไดก้าวแรกของความสุขสมหวังในชีวิต แต่ครั้นจะหวังเอาจากการใช้แรงงานมาแลก ความมั่งมีก็มาช้าซะเหลือเกิน ฉะนั้นคนส่วนใหญ่จึงหวังพึ่งเอาแต่เลขเด็ด ขอเอากับสิ่งเร้นลับ บางก็ขูดถูต้นไม้ บนบานขอเอากับสถานที่ ที่ได้ชื่อว่าเฮี้ยน เชื่อว่ามีผีพรายภูตร้ายสิงสู่ ไม่ก็กราบไหว้ขอจากเกจิชื่อดังต่างๆ ทุกวิธีการที่ว่ามานั้นล้วนเป็นไปด้วยความเคารพนอบน้อม เขาให้ก็ดีไป แต่หากเขาไม่ให้ หรือให้แล้วเราไม่มีโชคก็ปล่อยไป ครั้งหน้าก็ค่อยว่ากันใหม่ นั่นก็ถือเป็นเรื่องปกติ แต่มันก็มีอีกวิธีหนึ่ง ที่จะส่งผลให้ผีสางนางพรายบันดาลโชคลาภให้ มันเป็นวิธีการที่ทำด้วยการบังคับ ขู่เข็น ใช้อาคมโดยอาจารย์ผู้เข้มขลัง มีสื่อกลางเป็นของอาถรรพ์ เช่น เชือกผูกคอคนตาย หรือไม่ก็เสื้อผ้า ของใช้ ที่คนตายรักและหวงแหน เอามาทำประตูเปิด ประตูของโลก คนเป็นและคนตายให้เชื่อมถึงกันได้ จากนั้นก็ใช้ไม้นวมและไม้แข็ง รีดเอาเลขจากดวงวิญญาณ แล้วก็เอาไปซื้อ ถูกบ้างไม่ถูกบ้าง ก็แล้วแต่บุญแต่กรรม แต่ส่วนใหญ่หากอาจารย์ผู้ทำพิธีเก่งกาจ ก็มักจะไม่เคยพลาด ที่ไหนที่นั่น ขอเลขเป็นได้เลข แทงทีหนึ่งก็ได้หลายบาท เล่นเอาเจ้ามือหน้าซีดกันเป็นทิวแถว ใหญ่จำนวน หญิงชราแม่ค้าขายมะพร้าวน้ำหอมตามตลาดนัด ก็เป็นหนึ่งในผู้ที่คร่ำหวอดอยู่ในวงการนี้ ที่ไหนมีข่าวว่าเฮี้ยน ยายจำนวนก็ไปย่ำมาแล้วแทบทั้งนั้น บางครั้งก็สมหวัง บางครั้งก็ผิดหวัง แต่ส่วนใหญ่แล้วก็ไม่เคยพลาด โดยว่าวิธีการของยายจำนวนนั้นค่อนข้างที่จะแม่น ขอหวยมาตั้งแต่สาวยันแก่ เงินทองที่ได้มาใช้จ่ายในบ้านนั้น ส่วนใหญ่ก็ได้มาจากการเสี่ยงโชคมากกว่าการค้าขายเสียอีก กระทั่งวันหนึ่ง ยายจำนวนได้รับข้อมูลจากคอเลขเด็ด ด้วยกันว่า มีวิธีการที่จะสามารถได้เลขเด็ดมาแทงหวยได้ทุกงวด โดยไม่ต้องก้าวเท้าออกจากบ้าน แน่นอนว่าหญิงชราต้องหูผึ่ง เฝ้าถามว่าสามารถทำได้ด้วยวิธีใดกันเล่า แกจะไหวหรือยายจำนวน วิธีนี้มันค่อนข้างแรงอยู่นะ จะแรงยังไงฉันก็ไม่กลัวว่ามาเลยว่าต้องทำยังไงยากไหมไม่ยากหรอกแกก็แค่เอาผีมาไว้ที่บ้านแทนที่จะออกไปหาเองนะสิ แรกทีเดียวนางจำปาก็งงเป็นไก่ตาแตกไม่เข้าใจว่าเพื่อนจะสื่อถึงอะไรกันแน่เอาผีมาไว้ที่บ้านนี่คือแบบไหนแล้วจะเอาผีเข้าบ้านมาด้วยวิธีการใดกันเล่า จนเมื่อความลับถูกเปิดเผยนั่นล่ะถึงกับหน้าซีด เพราะวิธีการที่ว่านั้นคือการเอากระดูกคนตายมาติดตัวไว้ไม่ก็ต้องตั้งโต๊ะประรำเซ่นไหว้ไว้ในเขตบ้านแน่นอนการกระทำเช่นนั้นได้ก็ย่อมขัดกับความเชื่อของคนไทยแต่เดิม ที่บ้านของทุกหลังย่อมมีพระภูมิเจ้าที่ผีบ้านผีเรือน การนำเอาผีตายโหงเข้าบ้านนั้นจะกลายเป็นการขัดแย้งกันในโลกวิญญาณหรือไม่เล่า มันก็ต้องแลกถ้าอยากได้โชคลาภติดๆกันทุกงวด ก็ต้องเอาผีบ้านผีเรือนพระภูมิเจ้าที่ออกไป หันมากราบไหว้ผีตายโหงแทนไม่มีอะไรได้มาฟรีๆหรอกนะ แล้วมันจะได้ผลแน่หรือ ไม่ใช่ว่านำออกไปแล้วความชิบหายมาหาหรอกนะได้ยินคำถามของใหญ่จำนวนผู้แนะนำก็เลิกแขนเสื้ออวดกำไลข้อมือทองคำที่มีน้ำหนักไม่ต่ำกว่าสองสามบาทให้ดู นี่ยังไม่รวมแหวน ที่แทบจะสวมครบทั้งสิบนิ้ว และสร้อยคอเส้นใหญ่นั่นเองความกังวลทั้งหลายแหล่ก็อันตรธานหายไปแทบจะในทันที ได้แกพาฉันไปหน่อยสิ ใครสามารถทำพิธีให้ได้เรื่องที่ว่าเอาผีตายโหงมาเข้าบ้านนะ ว่าแล้วทั้งคู่ก็พากันไปสำนักหมอผีแห่งหนึ่งไปถึงแกก็แจ้งความประสงค์ให้กับอาจารย์เจ้าสำนักรับทราบ และก็ไม่ผิดหวังอีกฝ่ายตอบรับอย่างฉับไว บอกว่าจะจัดการให้แต่ขอให้เป็นวันพรุ่งนี้เพราะมันต้องใช้เวลาในการประกอบพิธี ดึงเอาดวงวิญญาณผีตายโหง เพื่อมากักขังไว้ในกะโหลกวันนี้ให้ใหญ่จำนวนจัดการขับไล่ผีบ้านผีเรือนพระภูมิเจ้าที่ออกจากบ้านเสียก่อน หัวกะโหลกนี่ลูกช้างจะต้องเอาหัวกะโหลกผีเข้าบ้านเรือนหรือคะ เออสิวะ ทำไมจะเอาไหมนะถ้าไม่เอาก็กลับไปเสียเวลาค่ะ ใหญ่จำนวนน่าเสียเมื่อได้ยินเช่นนั้นแรกทีเดียวก็จะล้มเลิกความตั้งใจอยู่แล้วเพราะคิดไปคิดมาชักจะเลยเถิดไปกันใหญ่ แต่พอเหลือบมามองทองคำ ที่เปล่งประกายสว่างไสวในตัวของเพื่อนก็บังเกิดความโลภ ก้มหน้าก้มตารับบัญชาจากหมอผี หมอผีเจ้าสำนัก ยื่นขวดน้ำมนต์ให้ บอกว่าให้ไปพรมให้ทั่วบริเวณบ้าน พร้อมกันนั้นก็เอ่ยปากขับไล่ให้ของศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายแหล่หนีไป ต่อจากนี้จะไม่มีการกราบไหว้ให้เสียเวลาอีก ยายจำนวนตอบรับออกมาด้วยอาการลังเล แล้วก็เหมือนก่อนหน้านี้ พอเห็นทั้งกำไร ทั้งแหวน และสร้อยคอทองคำของเพื่อน ความโลภก็ขึ้นหน้ากลับบ้านได้ก็กลั้นใจปะพรมน้ำมนต์ขับไล่ทุกสิ่งทุกอย่างที่เคยกราบไหว้ เสร็จแล้วก็ไปขายของรอเวลาด้วยอาการใจจดใจจ่อ พอผัวถามว่าเมื่อครู่ทำอะไรก็บอกเลี่ยง ไม่ให้คำตอบที่ชัดเจนแก่ผัว ทำพิธีปัดรังควานเรียกโชคลาภเข้าบ้านนะ อย่าไปสนใจเลย คืนเดียวกันนั้น ยายจำนวนหลับโดยอาการไม่สงบสุขนัก บรรยากาศในบ้านมันวังเวงน่ากลัวไปหมด ความอุ่นใจที่ว่าจะไม่มีผีสางตนไหนเข้ามาในบ้านได้มันก็หายไปแล้ว เมื่อตนรู้แก่ใจว่าบัดนี้บ้านอันแสนสุขเป็นปราการเดียวของตนปราศจากการป้องกันอย่างสิ้นเชิง รุ่งเช้าก็รีบไปที่สำนักและรับเอากะโหลกผีที่ผ่านการทำพิธีไว้มาครอบครอง ตลอดเวลาจากสำนักหมอผีมาที่บ้านยายจำปาตกอยู่ในภาวะร้อนๆหนาวๆ ขนลุกวูบวาบไม่ยอมหยุด ซ้ำทันทีที่เลี้ยวรถเข้าปากซอยบ้าน ฝูงหมานับสิบ ยังพากันโก่งคอหอน ไล่ตามรถจนกระทั่งถึงหน้าบ้านอีก เห็นเช่นนี้ก็รู้โดยทันทีว่ากะโหลกผีที่ถืออยู่นั้น มีวิญญาณที่ถูกกักขังเอาไว้อย่างไร้ข้อกังขา ซ้ำยังเป็นวิญญาณที่แรงมากอีกด้วย ถึงขนาดแผ่รังสีอันเย็นยะเยือกออกมาจนทั้งคนและผีมาสัมผัสได้โดยทั่ว มาถึงก็เอากะโหลกผีขึ้นหิ้งเตรียมไว้ เซ่นไหว้ด้วยเลือดไก่และข้าวสุกหนึ่งถ้วย จุดธูปหนึ่งดอกเพื่อเรียกดวงวิญญาณให้เข้ามาขบ มากินตามที่อาจารย์บอก มาจ้า มากินข้าวแล้วก็ให้โชคลาภด้วยนะ ถ้าถูกเยอะๆ จะเอาอะไรก็บอก ฉันจะหามาให้ เสร็จแล้วก็มาจัดข้าวของเพื่อนำไปขายที่ตลาดนัด จังหวะที่กำลังช่วยผัวขนมะพร้าวขึ้นรถ ไม่รู้ด้วยความสับเพร่าหรืออย่างไร พระที่เหน็บอยู่ใต้กระบะมานานนม ดันเฉือนน่องจนเลือดสาด เป็นงานต้องพากันไปหาหมอ ไม่ต้องไปขายของ รายได้ไม่เข้ากระเป๋าไปแล้วอีกวันหนึ่ง เฮ้ย อะไรมันจะซวยปานนี้วะ ยายจำนวนบุญยังหัวเสีย ขณะที่สองผัวเมียช่วยกันประคองออกจากโรงพยาบาลไปที่รถ ชายตาบอดขายลอตเตอรี่ อยู่ดีๆก็ร้องทักขึ้นมาแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ย คุณคุณ คุณตรงนั้น รับเอาโชคลาภเอาไปสักใบไหม คุณกำลังจะมีโชคนะ สองผัวเมียเหลียวมองรอบกายด้วยความแปลกใจ แล้วก็ต้องชะงนหนัก เพราะบริเวณนั้นไม่มีใครเลยนอกจากตนทั้งคู่ นั่นไม่น่าแปลกใจเท่ากับเรื่องที่ว่าคนขายลอตเตอรี่นั้นตาบอด แล้วรู้ได้อย่างไรว่าพวกตนกำลังเดินมาทางนี้ รับเอาไปเถอะคุณ โชคดีโชคใหญ่กำลังจะหล่นทับนะ แวบหนึ่งยายจำนวนก็หวนนึกไปถึงกะโหลกผีทันที เสร็จแล้วก็บอกให้ผัวจึงเอามันมาชุดหนึ่งเลขอะไรก็ได้ จากนั้นก็กลับไปนอนปวดแผลร้องโอดโอยอยู่ที่บ้าน การขายของไม่ต้องถามถึงไม่ได้ไปหลายวันแล้วเพราะบาดเจ็บแผลจากคมมีดนั้นไม่มีทีท่าว่าจะดีขึ้น เอาแต่อักเสบปวดแปลบและเริ่มเน่าเฟะส่งกลิ่นเหม็นน่าสะอิดสะเอียน เช้าวันหวยออกพิษบาดแผลทำให้ยายจำนวนไข้ขึ้น กินยาแล้วนอนพักโดยอาการอ่อนเพลีย ในห้วงนิทรานั้นยายจำนวนฝันว่ามีหญิงคนหนึ่งกำลังยืนอยู่กลางบ้าน จ้องมองมาที่ตนด้วยสายตาเย็นชาและแสยะยิ้มเหี้ยม ใบหน้าเนื้อตัวขาวซีดบ่งบอกอย่างชัดเจนว่าคนนี้ไม่ใช่คนแน่ หญิงนางนั้นชี้มือมาที่ยายจำนวน แล้วก็บังเกิดเสียงพูดเย็นยะเยือกสะท้านสะเทือนก้องทั้งที่อีกฝ่ายไม่ได้ขยับปากพูด เอาไปสิ โชคลาภที่มึงอยากได้ กูให้แล้วแลกกับความชิบหายของมึง กับผัวของมึง ยายจำนวนสะดุ้งลืมตาตื่นด้วยความตระหนกตกใจ ซึ่งก็เป็นเวลาจะจวนสี่โมงเย็นแล้ว ในยามนั้นจึงต้องกระวีกระวาดลากตัวเองลงจากที่นอนไปเปิดทีวีดูการถ่ายทอดสดจากกองสลาก ทันทีที่ผลรางวัลออกยายจำนวนแทบเป็นลมจับ ลอตเตอรี่จำนวนหนึ่งที่ซื้อมานั้นถูกรางวัลที่สอง รวมเป็นเงินนับล้านบาท เพียงเท่านี้อาการเจ็บป่วยที่มีก็พลันหายไปกับตา ยายจำปาร้องเรียกหาผัวด้วยความตื่นเต้น แต่ก็ต้องแปลกใจเมื่อไร้เสียงตอบของอีกฝ่าย กัดฟันลากตัวเองไปอย่างหน้าบ้านก็เห็นว่ารถยังจอดอยู่ที่เดิม แต่ที่ดูผิดปกตินั้นก็คือกองมะพร้าวที่เหลือค้างอยู่บนรถเพียงครึ่ง ส่วนอีกครึ่งหนึ่งกองระเกะระกะเกลื่อนพื้น และเมื่อพินิจดูก็เห็นว่าผัวคู่ทุกข์คู่ยากนอนแน่นิ่งอยู่ท้ายรถ เห็นเท่านั้นก็ใจหายวาบร้องเอะอะลากตัวเองไปกับพื้นขรุขระ ไปถึงก็พบว่าผัวสิ้นใจแล้ว ผัวน่าจะสิ้นใจไปสักพักแล้ว ด้วยเพราะตัวเย็นเฉียบ แขนขาเริ่มแข็ง ยายจำปาหวีดร้องลั่นด้วยความตกใจ และเสียใจระคนกันไป จนเพื่อนบ้านต้องมาดูว่าเกิดอะไรขึ้น จังหวะนั้นเองมะพร้าวที่เหลืออยู่บนรถ ก็ลื่นไหลลงมาทับร่างของยายจำนวน บางร่วงใส่หัว บางก็ร่วงทับตัวทับแผล ความสูงของรถทำให้การกระแทกของลูกมะพร้าวสดมันมีมากไม่ใช่น้อย กว่าที่เพื่อนบ้านจะนำร่างไร้สติของยายจำนวนออกมาจากกองมะพร้าวก็ใช้เวลาพอสมควร นำส่งโรงพยาบาลก็ต้องพากันใจหาย กระดูกสันหลังของยายจำนวนเคลื่อนเป็นเหตุให้ถึงแก่การเป็นอัมพาตท่อนล่างไร้ความรู้สึกอย่างไม่น่าเชื่องานศพของผัวยายจำนวนก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้า หลายคนโจทย์ค้านกันว่าคนเราจะซวยอะไรขนาดที่จะถูกมะพร้าวทับตายได้ เรียกว่าหนึ่งในร้อย และที่แย่ไปกว่านั้น คือยายจำนวนที่รอดชีวิตมาได้นั้นก็ต้องติดอยู่ในร่างที่พิกลพิการช่วยเหลือตัวเองแทบจะไม่ได้จนกว่าแกจะตายจากโลก ไม่มีใครรู้เลยว่ายายจำนวนได้ถูกรางวัลและได้เงินมาเป็นล้านเพราะเจ้าตัวไม่ได้บอกและยังไม่ได้เอาเงินไปขึ้นเพราะไม่มีปัญญาทุกเมื่อเช้าวันก็ต้องตื่นมามองกะโหลกผีบนหิ้งและมองลอตเตอรี่ในมือจะให้คนอื่นพาไปขึ้นเงินก็กลัวถูกปล้นระแวงโน่นนี่นั่นแทบจะตลอดเวลาที่ได้ยินเสียงก๊อกแก๊กเพื่อนบ้านนำข้าวปลาอาหารมาให้มาจุนเจือตามวิสัยของคนมีน้ำใจต่อกันก็ไม่ค่อยกล้ากิน กลัวว่าเขาจะวางยาและชิงเอาลอตเตอรี่ไป ในทุกๆวัน ยายจำนวนต้องนอนหวาดผวาเพราะมีหญิงสาวที่เจอในความฝันโผล่มายืนยิ้มเหี้ยมด้วยความเย็นเยือกอยู่ข้างที่นอนไม่ว่าจะสวดมนต์บทไหนหรือเรียกร้องอ้อนวอนให้ผีบ้านผีเรือนช่วย จะทำอย่างไรก็ไม่ได้ผล ผีสาวระเบิดเสียงร้องโหยหวน หัวเราะออกมาพร้อมกับเย้ยหยันว่า <laughs> มึงจะให้ใครช่วยในเมื่อมึงไล่พวกมันออกไปจากบ้านจนไม่เหลือแล้ว <laughs> ยายจำนวนต้องทนทุกข์ทรมานไปกับอาการเจ็บป่วยและความหวาดผวาเช่นนั้นจนกระทั่งวันหนึ่งเพื่อนบ้านได้พบร่างไร้วิญญาณของแกนอนตาเหลือกลานกำลอตเตอรี่เอาไว้แน่น ยายจำนวนตายจากโลกนี้ไปแล้วโดยที่โชคก้อนใหญ่ที่หล่นทับไม่ได้นำมาใช้เลยสักบาท เรื่องราวของยายจำนวนคนนี้ทำให้เห็นเลยว่า ยายจำนวนมีผีบ้านผีเรือนที่คอยคุ้มครองอยู่แล้วแต่กระดันขับไล่ออกไปจนหมดสิ้นกลับมาเลี้ยงผีตายโหงที่มีความโหดร้ายโดยเหตุของความโลภในเรื่องของลอตเตอรี่หรือโชคก้อนใหญ่ที่ใครๆก็ได้เมื่อฟังเรื่องราวเช่นนี้แล้วจะมีใครอีกบ้าง ที่อยากให้ชีวิตมีโชคลาภ และมีจุดจบแบบยายจำนวนเช่นนี้